กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง ต้องการซื้ออีบุ๊กหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด เอ็น ซี สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ
เรื่อง เพลิงเหนือหัวใจพ่อเลี้ยง ตอนที่ ยี่สิบห้า รักพี่ไหมคนดี กว่าจะกลับเข้ามาอีกรอบเกือบค่ำ เพราะต้องแวะเอาของที่โรงแรม พ่อเลี้ยงเหนือหัว เดินย่ำไปบนชานเรือน แอบย่องเข้าไปในห้อง มองหญิงสาวหลับสนิทด้วยความเหนื่อยอ่อน ยังอยู่ในชุดเดิม เตียงยุบตัวลง เมื่อร่างใหญ่นั่งขอบเตียง ขยับไปใกล้ลมหายใจสม่ำเสมอ ทำให้เขารู้ว่าเธอหลับสนิทจริงๆ จึงเอนกายลงนอนข้างๆ โอบแขนรอบเอวคอดกิว ให้หน้าซุกลงไป อืม พี่เหนือกลับมาแล้ว เสียงงัวเงียแหบนิดๆ ฟังแล้วเหนือหัวรู้สึกจักจี้ในหัวใจ เขาโน้มหน้าลงจูบปากกระจับ อ่อนหวานเป็นพักกว่าจะยอมปล่อย หิวไหมคะ ยัง หิวอย่างอื่นมากกว่า อืม เดี๋ยวเถอะ ไปทานข้าวกันดีกว่า ดวงหิวแล้วนะ เพิ่งตื่นแท้ๆ ทำไมถึงหิวแล้ว พี่เหนือ ก่อนนะ แล้วค่อยกินข้าว พี่ต้องการดวง ความเร็วในการถอดเสื้อของเหนือหัว รวดเร็วจนเธอแปลกประหลาดใจ เขาดึงเสื้อเธอออก จากตัวตามด้วยกางเกงไม่เว้นจังหวะแม้แต่น้อย พี่เหนือ รีบเหรอคะ ใช่ พี่รีบ พี่รอไม่ไหวแล้วดวง ดวงฤทัยสวยงามจนน่าหลงไหล และเขาก็หลงเธอเข้าจริงๆ หลงจนยอมหมดใจ ดวง ดวง ร่างสูง โน้มกายลงหา ยกมือตรึงใบหน้าเธอไว้จูบยาวนาน พี่เหนือ ดวงจ๋า รักพี่ไหมดวง รักพี่ไหมคนดี พี่เหนือ พูดสิคนดี รักพี่ไหม เสียงทุ้มนุ่มนวล เฝ้าเรียกชื่อเธอ เอ่ยบอกว่าเธองดงามมากขนาดไหน หัวใจดวงเล็ก ชุ่มฉ่ำไปทั้งดวง พองโต และเอ่ยคำที่เขาต้องการได้ยินออกไป รัก ดวงรักพี่เหนือ ดวงจ้าดวง แต่งงานกับพี่นะดวง พี่รักดวง มีลูกกับพี่นะดวง แต่งงานกันนะ เมื่อพายุสวาทผ่านพ้นไป ดวงฤทัยจึงกลับมามีสติอีกครั้ง เธอหวานล้ำไปทั้งหัวใจ เมื่อได้ยินเสียงทุ้มบอกรัก เขาขอเธอแต่งงาน แต่ในขณะที่ความสุขเอ่อล้นอยู่นั้น ความจริงก็กระแทกเข้ามา ดวงแต่งกับพี่ไม่ได้ค่ะ ร่างสูงใหญ่ด้านบนนิ่งงัน ขยับกายยกสูง เท้าแขนข้างตัวเธอ จ้องมองด้วยดวงตาสงสัย ทำไม ดวงฤทัยรู้ว่าเหนือหัวไม่ใช่คนโง่ เขาฉลาดเกินไปด้วยซ้ำ เธอคงโกหกเขาได้ไม่นาน แต่ตอนนี้เธอต้องโกหกเขาไปก่อน เรื่องของอนาคตยังอีกไกล ไว้ค่อยหาข้ออ้างอีกครั้ง ดวงไม่อยากแต่งงาน เราอยู่แบบนี้ได้ไหมคะ ทำไม ทำไมดวงไม่อยากแต่งงาน เขาขยับกายลงจากร่างสาวนั่งมองเธอ เขามึนงงไปหมด เมื่อกี้ดวงฤทัยยังบอกรักเขาอยู่ดีๆ แต่พอให้แต่งงาน เธอกลับไม่แต่ง ดวงไม่อยากแต่งแล้วนี่คะ ดวง ดวงขออยู่แบบนี้ได้ไหม อยู่แบบนี้ คราวนี้เขายั้งเสียงไว้ไม่อยู่ ตะโกนออกมา จนหน้างามเบ้เล็กน้อยด้วยความตกใจ หมายความว่ายังไง อยู่แบบนี้ ดวงไม่คิดจริงจัง ดวงไม่อยากแต่งงานกับพี่ แล้ว แล้วบอกรักพี่ทำไม ดวงมาอยู่กับพี่ทำไม พี่เหนือ เป็นพี่เหนือเองที่ต้องการ พี่เหนือบังคับให้ดวง ต้องมาอยู่ด้วยนะคะ อย่าลืมสิ ร่างสูงผุดลุกขึ้นจากเตียงทันที หน้าก้าวกระด้าวแววตาวาวโรจน์ พี่อย่างนั้นเหรอดวง พี่บังคับดวงได้ยังไง ดวงลองคิดดูดีๆ ดวงมีทางเลือกอีกมากมาย ถ้าต้องการเลี่ยง แต่ไม่ ดวงเลือกที่จะมาเป็นแฟนพี่ แล้วนี่อะไร มือใหญ่ ยกลูบเสยผมออกจากหน้าผากอย่างมึนงงไม่หาย เขาเดินไปยังปลายเตียง ดวงตาจับจ้องสาวน้อยร่างเล็ก ที่กระเถิบตัวไปจับผ้าห่มขึ้นมาปิด แต่เขาไม่ยอม ดึงออกโยนลงพื้น พูดความจริงเดี๋ยวนี้ ดวงฤทัยหน้าเสีย เธอจะพูดได้ยังไง ว่าได้ทำสัญญาอะไรไว้ ทางที่ดีควรทำให้เหนือหัวสงบลงก่อน แล้วหาทางออกทีหลัง พี่เหนือคะ เราคบเป็นแฟนกันไปก่อนดีไหมคะ ดูใจกันไปก่อน ดูใจ ดูใจ นี่ดวงพูดอะไรออกมา พี่หลังข้างในไปกี่รอบแล้ว ดวงไม่คิดว่าจะท้องบ้างหรือไง ริมฝีปากกระจับเม้มนิ่ง ไม่พูด ก้มหน้านิ่งจนเหนือหัวเอะใจ มีอะไร พูด ดวง ดวง ดวงกินยาคุมแล้ว ยาคุม ยาคุม คราวนี้เหมือนเหนือหัวสติหลุด เขาตะโกนก้องฉุนเฉียว เดินกลับมาข้างเตียงอีกรอบ เพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับดวงฤทัยดี ถ้าเป็นผู้ชาย เขาต้องเข้าไปต่อย หรือถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่น เขาก็แค่ทิ้งขว้างไม่ใยดี แต่นี่เป็นดวงฤทัย ผู้หญิงที่เขารัก ทำไมดวงไม่บอก ไม่พูด ไม่บอกพี่ว่าดวงกินยาคุม ก็ มันไม่ได้สำคัญ ดวงคิดว่าคงจะดีกว่า ถ้าเราคุมกำเนิด ดวง มันสำคัญสำหรับพี่ ดวงได้ยินไหม สำคัญว่าเราต้องบอกกันและกัน ดวงปล่อยให้พี่คิดไปเองคนเดียว บ้าชิบ ไอ้บ้าเอ้ย เหนือหัวสะบด หัวเหวี่ยงทำอะไรไม่ถูก เดินกลับไปยังปลายเตียงอีกรอบ มองสาวน้อยที่หน้าซีดเผือดลง เขาเองพยายามควบคุมอารมณ์ แต่เป็นไปแทบไม่ได้เลย นี่ยังไม่นับรวมว่าเธอไม่ยอมแต่งงานกับเขา พี่เหนือ โกรธดวงใช่ไหมคะ พี่เหนือ จะ จะเลิกกับดวงหรือเปล่า เสียงหวาน ถามใส่ซื่อจนเหนือหัวถอนหายใจ เขาถอยห่างจากเตียง จ้องเธอดวงตาเย็นชาผิดไปจากปกติ พี่เหนือ พี่ขอเวลาตั้งตัว ดวง เราห่างกันสักพักแล้วกัน คืนนี้พี่จะนอนอีกห้อง และพรุ่งนี้ดวงกลับบ้านไปก่อน ถ้าอย่างไงพี่ขอเวลาทำใจ ขอเวลาคิด ขอเวลาหาเหวอะไรก็แล้วแต่ ห่างกันสักพัก พี่เหนือ พี่เหนือ ดวงฤทัยตะโกนตามหลังเหนือหัว เมื่อเขาสะบัดตัวออกจากห้องไป ทั้งที่ตัวเปลือยเปล่า เธอได้ยินเสียงเขาเดินแตะกระถางแจกันใบใหญ่ตกแตก เสียงประตูห้องถัดไปปิดดัง และเสียงดังโครมครามตามมาอีก ไม่นาน เสียงทั้งหมดก็เงียบไป ร่างบางสั่นสะท้าน คลานไปหยิบผ้าห่มบนพื้นขึ้นมา ห่มตัวมุดหน้าเข้าไป มือเล็กอุดปากตัวเองไว้แน่น นี่เป็นครั้งแรกที่ทะเลาะกันถึงขนาดเหนือหัวสติหลุด ไหลสะเทือนจากการกลั้นแรงสะอื้น พยายามคุมไม่ให้ร้องไห้ออกมา แต่ทำไม่ได้ ทำนบน้ำตาไหลรินไม่ขาดสาย เธอกัดฝ่ามือตัวเองไว้ เพื่อสะกดกลั้นเสียงกรีดร้อง พี่เหนือ พี่เหนือ ดวง ดวงผิดเอง คนร่างเล็ก งอคูเข่าขึ้น ตะแคงข้างกอดตัวเองไว้แน่น ใต้ผ้าห่ม ปล่อยให้น้ำตาไหลริน พรุ่งนี้ดวงจะไปแต่เช้า ดวงจะไม่ทำให้พี่ต้องเสียใจ ถ้าดวงยังอยู่ เรื่องจะไม่มีวันจบ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้จากวันนี้ แต่ในไม่ช้า เราก็ต้องจากกันอยู่ดี ดวงให้ในสิ่งที่พี่เหนือต้องการไม่ได้
ต้องการซื้ออีบุ๊กหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด เอ็น ซี สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องหนังสือเสียงนิยายโรแมนต์ พริมรินอ่านให้ฟัง